เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบั้งไฟระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพบว่าเป็นอาคารโครงสร้างเหล็กหลังคาสังกะสีต่อเติมมาจากโรงรถอยู่ในสภาพที่ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายทั้งหมด ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ หกสิบห้า ปีคนนี้เป็นเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็เป็นผู้ผลิตบั้งไฟด้วย แรงระเบิดยังทำให้บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเสียหายสี่หลังและมีรถยนต์เสียหายอีกหนึ่งคัน ภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าค่ะว่าสามีชอบแข่งขันบั้งไฟซึ่งขณะเกิดเหตุคาดว่าสามีกำลังเร่งผลิตเพื่อจะนำไปแข่งขันในช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วเกิดพลาดจนนำมาสู่เหตุสูญเสียครั้งนี้โดยตอนนั้นตัวเธอเองไปซื้อของที่ตลาดจึงไม่ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุระบุว่าก่อนหน้านี้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันทั้งเรื่องสถานที่จำหน่ายโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟและดำเนินการกับผู้ที่ลักลอบผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ก็ยังมีการลักลอบผลิตจนเกิดเหตุซ้ำ
เป็นการกระทำที่ไม่ได้ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า มีการรู้เห็นหรือเปล่า ได้แนะนำได้ห้ามปรามแล้วหรือยัง แล้วก็หรือแอบทำโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้เห็นเลยเป็นไปได้หรือเปล่านะครับจะตั้งกรรมการจากจังหวัดมาตรวจสอบให้ขอขอทราบข้อเท็จจริงที่ต้องตอบ ตอบสังคมให้ได้ภายในเจ็ดวันเรื่องนี้มันต้องเกิดมันต้องไม่เกิดขึ้นนะฮะ
ย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเกิดเหตุโรงงานผลิตพลุและดอกไม้ไฟระเบิดที่บ้านสันทุ่งใหม่ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคนนะคะมีบ้านเสียหายจำนวนมากแล้วผ่านมาเกือบสี่เดือนค่ะก็เกิดเหตุซ้ำในลักษณะที่คล้ายกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกค่ะ